แต่แกน่ะ
มาพี่น้องสิเบิ่งวิธีการ เอาไม้ใส่ข้าวนะจ๊ะไม้ฟาดข้าวได้ดิ นะคะ ตั้งข้าวขึ้นมาสิเนาะ นะคะ จับเข้ามาสิแล้วจ้ะอันนี้ก็ ข้างนี้หันนะจ๊ะเนาะ นี่นะคะข้างนี้จะหันเลยสิเนาะ ซ่อนลงข้างใต้ ซ่อนขึ้นข้างเทิงจ้ะนี่สิ บีบไว้ เวลาจะฟาด บีบไว้อีกสิได้เนาะ นี่นะคะสอดทั้งใต้ก็ได้ทั้งเทิงก็แต่ว่าสอดทั้งใต้ เจ้าค่าสอดทั้งใต้นะคะ เขาจะสอดทั้งใต้ทั้งเทิงวะ สอดทั้งเทิงได้เนาะ
สอดเทิงๆเวลาเขาจะฟาดนั่น
เวลาจะฟาดสอดทั้งเทิงนะคะเนาะ
แต่ว่าเวลาฟาดแล้วจะซิด เครื่องออกนะสอดข้างล่าง
ป้าบัดนี้
หักข้อเขาซะก่อนหักข้อเครื่องซะก่อน
เข้าฟาด คือฟาดใส่กล้อง
เม็ ดเขาจะสวยเม็ดเขาจะงามอันนี้เอาไปทำข้าวปลูก
เม็ดเขาที่เฮาเกี่ยวมาเนาะจ้ะ มันก็สิงามกว่าเขาที่เฮาสีรถเกี่ยว เป็นเม็ดนะคะเอาไว้เฮ็ดข้าวปลูกเนาะจ้ะเนาะ ฟาดมันก็สิไหลลง ไหลลงสิ บ่ฟาดแห้งบ่ได้ใส่หมวก เว้ย เอาไปเอาไปหลุดหลุด ไฟสิหลุดเลย ไฟอันนี้มันหลุด เจ็บ ฟาดไหลลง กูด่ะเขามันตก นี่ คนแห้งฟาดหลายๆก็ฟาดบ่โดน คนบ่มีแห้งก็ฟาดไปเศร้าเทื่อ นี่ ฟาดเร็วๆ ถือโทรศัพท์ อ้าวเปลี่ยนทางใหม่บัดนี้ เฮ็ดคือเก่านะคะ ห้องแล้วก็สอดปึ๊บขึ้นทางเทิงนะคะ แป๊บเดียวก็ออก เอาจะฟาดไป จุด ซึ่ง
สิหลอดไว้แท้
กอกระยะ
สิหลอดไว้ได้เอง
วนวน มาดีวาดแล้ว ต่อไปมา เฮ็ดคือเก่านะคะเนาะ สอดเข้าไปหักคอมัน เฮ็ดแน่นๆจับแน่นๆฟาด ปุ๊บ อู้เข้าคุณนะเม็ดงามขนาด เข้ากันไหลลง เข้าบ่หลายเข้า จักฟอนจักบัตรดิ
400
400 บาท
อันนี้ไว้เฮ็ดข้าวปลูก
ไว้ทำข้าวปลูกนะคะ เม็ดสวยๆ เอ้ยเมื่อย วนวน ผู้บ่าวใส่เนาะมาฟาดเขาซอยแรก
เย็น ไอ้บอก
ย่าฟาดเขาบ่มีผู้บ่าวเนาะ
นี่หอดผู้ช่วยผมแล้ว
เออ นะคะ เป็นการสาธิตการฟาดเขา เบิ่ง ง่ายๆฟาดง่ายๆพวก ฟาดแล้วก็ซัดไปเลย ว้า ฟาดมาเลยไปฟาดต่อเด้อ พี่น้อง เขา อันนี้คือข้าวปลูกนะคะเนาะนี่นะคะเม็ดสวยนะคะ อันนี้เขาจะเอาไปเฮ็ดข้าวปลูกแล้วจ้ะเนาะนะคะ <laughs> กองนี้ให้มันแล้วกองนี้แล้วนะคะกองนี้ต้องแล้วนะคะมือนี้เนาะ เม็ดสวยนะคะ